มันก็มักจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะนะ ที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขา ใช่แล้วกำลังพูดถึงเธออยู่สโน <laughs> กรรมการมาคุยกันก่อนว่าหน้าไปโดนอะไรมา โอ้โห มันดื้อเหลือเกินนี่มาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ คนอื่นเขายังไม่สวยกันอยู่ปกติ แล้วไปวิ่งเหยียบเขาได้ยังไง อยากเล่นกับเขาใช่ไหม อยากเล่นกับเขามากใช่ไหม จะให้ชวนเขามาเล่นข้างในใช่ไหม อ่ะ งั้นก็จัดไป เริ่มการแข่งขัน ดูซิว่าใครจะชนะ เริ่มเลยอ่ะจบเร็วมากเวอร์การแข่งขัน อ่ะเล่นกันไปเออเมื่อวัวสองตัวเล่นกัน ตัวหนึ่งเป็นวัวแท้ๆ อีกตัวหนึ่งเป็นวัวเทียมๆนะ ก็คือเป็นวัวขาว แล้วก็เลอะโคลนนั่นเองณจุดนี้ เฮ้ย ไอ้จโนมันดื้อเหลือเกิน ขอปิดไปด้วยภาพ slow motion ของการวิ่งแข่งขัน ที่แข่งจริงประมาณ ห้า วินาที